โรงเรียนบ้านพระเพลิง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1ภูมิใจนำเสนอ วีดิทัศน์แนะนำโรงเรียนบ้านพระเพลิง ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านพระเพลิงตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2513 ที่อยู่ปัจจุบันเลขที่ 241 หมู่ 12 บ้านซับมูล ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว
โรงเรียนบ้านพระเพลิง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว
เรามีเนื้อที่
กว้าง 27 ไร่
เปิดสอนมายาวนาน
50 ปีแล้วรู้ไหม
มีอาคารเรียน
เพียงพอพร้อมใช้
ทุกห้องมีทีวี
พร้อมฟรี Wi-Fi
โรงเรียนเรามีห้องคอม
พิวเตอร์
สืบค้นข้อมูลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่อง
Roger Error
เราอัปเกรดใหม่
สม่ำเสมอ
โดยการบริหารงานของนายสักรินทร์ มะปรางอ่อน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระเพลิง นางชรินรัตน์ เดชสุภา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระเพลิง หัวหน้าสายงาน และหัวหน้าช่วงชั้น ภายใต้เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านพระเพลิง เป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง และอัตลักษณ์ 1 คน 1 อาชีพ ตามวิสัยทัศน์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ก้าวหน้าเทคโนโลยี มีคุณธรรม นำสุจริต ใช้หลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่สิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมโรงเรียนดี สามัคคีประชารัฐ ช่วยชาตินำไทยสู่อาเซียน
เราเน้นคุณภาพการศึกษา ก้าวหน้าเท่าทันเทคโนโลยี ทั้งนี้ยังใช้หลักคิดเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่สิ่งแวดล้อม
มีฐานพอเพียงเอาไว้เลี้ยง
ชีพได้
ปลูกผักเลี้ยงปลา มีถาวชนา
เป็ดไก่
มีฐานไส้เดือน
แล้วขยะล่ะเพื่อน
แยกขาย
นี่แค่ตัวอย่างนะ
มีฐานอื่นอีกมากมาย
อยากได้ความ
เครื่องหมายประจำโรงเรียน เป็นรูปคบเพลิง ล้อมรอบด้วยชื่อและคำขวัญประจำโรงเรียน คำขวัญประจำโรงเรียน สามัคคี มีวินัย ใฝ่ดี รู้หน้าที่ ตรงต่อเวลา สีประจำโรงเรียน เหลือง แดง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นชัยพฤกษ์ และคติพจน์ประจำโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างอันใด เสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านพระเพลิง มีอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกที่พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอนให้ประสบผลสำเร็จตามจุดมุ่งหมาย มุ่งให้นักเรียนมีความรู้ ประพฤติตนอยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์ รู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม นักเรียนทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์ทางด้านร่างกายและ
อยาก
ไม
จิตใจ
ได้ความรู้
่ มีห้องสมุดให้อ่าน
อยากออกกำลังกาย
ไปวิ่งเล่นกลางลาน
แล้วถ้าล้มล่ะ
ปะห้องพยาบาล
แล้วถ้าหิวอ่ะ
นู่นโรงอาหาร โจ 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 โจ
โดยครูและบุคลากรทางการศึกษาทำหน้าที่ปฏิบัติการสอนแบ่งตามช่วงชั้น ดังนี้ ช่วงชั้นประถมวัย นางจารุวรรณ หานนาแซง ตำแหน่งครู และนางอัชราพร นาคแกม ตำแหน่งครู ช่วงชั้นประถมศึกษา นางชุลี มาลีลด ตำแหน่งครูนางกันหา ภูชมศรี ตำแหน่งครู นางจันทิมากำลังเร่ง ตำแหน่งครู นางประภาพันธ์ ปลดคีรี ตำแหน่งครู นางสาวมัลลิกา บุญจ้อย ตำแหน่งครู นายราเชน มีพงษ์ ตำแหน่งครู นางสาวจันทมาศจิตสม ตำแหน่งครู นางสาวสุภาพร สุคนธมัต ตำแหน่งครู นางสาวถิติยาพร โกสูงเนิน ตำแหน่งครูผู้ช่วย ว่าที่ร้อยตรีคำพี สุภาวงศ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายปฏิภาณ ด้วงอู่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย และนายอัมพล กำไลเงิน ตำแหน่งพนักงานราชการครู ช่วงชั้นมัธยมศึกษา นางสุภัตตา ลอมไทยสงฆ์ ตำแหน่งครู นางชลดา แตงชัยภูมิ ตำแหน่งครู นายนิวัฒน์ แตงชัยภูมิ ตำแหน่งครู สิบเอกถากูล กองชัย ตำแหน่งครู นางอาตรีนา จันเนย ตำแหน่งครู และนางสาวปริศนา แจ่มใส ตำแหน่งครู มีครูธุรการคือ นางสาวสุภาวรรณ แสนศักดิ์ และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ นางสาวสุกัญญา ชนชราสิน จากอดีตถึงปัจจุบันกว่าครึ่งศตวรรษที่โรงเรียนบ้านพระเพลิงได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเยาวชนของชาติให้เป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข ขับเคลื่อนเยาวชนไทยสู่การเป็นทรัพยากรที่ดีของสังคมและประเทศชาติ
รวมพวกเราชาวพระเพลิงปริงเพลิดราว ยิ่งสกาวการศึกษามากยิ่งคน สร้างปัญญาเสริมวิชาเพื่อทางคน ปัญญาชนสีของชาติรู้พอเพียง สรรความรู้พร้อมเชิดชูคุณธรรมสูงส่ง ดุจสิงห์ผจงหานเก่งกล้ามากศักดิ์ศรี สารสัมพันธ์แกร่งวินัยสามัคคี พระเพลิงนี้จักดีเด่นขจรไกล เรามุ่งมั่นไม่หวั่นไหวใครท้าสู้ เราต้องกูสักดาชัยใครแม้นเหมือน เราพร้อมครับรักน้ำใจมิแช่เชือนพระเพลิงรังเรืองชื่อเสียงทวีเรานี้ภูมิใจ